ครับก็ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะพามาดู Power Amp นะครับ เมื่อสมัย 20 ปีที่แล้ว โดยใช้ทรานซิสเตอร์ 2 เบอร์นะครับ 2N 3055 กับ MJ 295 นะครับ ขนาดตามนี้ อันนี้ใช้ไฟต่ำนะครับ ใช้แค่ หม้อแปลง 24 โวลต์ ขนาด 5 แอมป์นะครับ 2 ลูก อันนี้ผมได้ทำการ modify มาเรียบร้อยแล้ว โดย การเพิ่ม capacitor ของเดิมมันรู้สึกว่าจะเป็น 3,300 ไมโคร 50 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้เป็น 10,000 ไมโคร 50 โวลต์ โวลต์เท่าเดิม แต่ว่าใช้เพิ่มความจุของ capacitor ไป ตัวนี้มันก็จะช่วยให้เสียงมันกว้างขึ้นนะครับ อิ่มขึ้น เนาะ แหล่งจ่ายไฟก็แยกกันไปเลย ได้ละลูกละ 5 แอมป์ นี่ เป็นภาคขยายแบบง่ายๆครับ นี่ พูดถึงเทคโนโลยีเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผมว่า ณ ตอนนี้ มันก็ยังพอมีที่เขาใช้กันอยู่นะครับ ข้อดีของมันคือ ไม่กินไฟ แต่ว่ากินกระแสตัวนี้ เสียงมันก็จะส่วนมากคนเขาจะเอาไปนิยมใช้ขับกลางแหลมครับ ไม่ค่อยนิยมใครขับเบส ว่าสมัยนี้ขับเบสก็จะต้องใช้ พวก MOSFET ซึ่งอันนั้นเขาได้โวลต์ แต่ตัวนี้เราเน้นได้กระแส นะครับ เทคโนโลยีเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ลืมบอกไป ตอนแรกไอตัวทรานซิสเตอร์เนี่ย มันให้มานี่รู้สึกว่าจะให้มาแค่ ข้างละ2คู่ครับ แต่ตอนนี้ โมจัดเต็มไปเลย ข้างละ4คู่ไปเลย เดี๋ยวก็ น่าจะเป็น EP หน้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไป test กับ ลำโพงกลางแจ้งเนาะ เดี๋ยว ยังไงคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ไว้ EP ต่อไปผมจะพาไปดู เทสกับเครื่องเสียงกลางแจ้ง ดูซิว่ามันจะ ขับกลางแหลมได้ ออกมาเป็นเสียงยังไง ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน